พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณวาเลรี ไบรอัน เบนเนต เทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องขอบเขตที่กว้างไกล และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมโยบบทที่ 26 ข้อ 14 นี่แน่ เหล่านี้เป็นเพียงพระราชกิจผิวเผินของพระองค์ เราทราบถึงพระองค์ก็เป็นเพียงเสียงกระซิบ ใครจะเข้าใจถึงฤทธิ์กัมปนาทอันเกรียงไกรของพระองค์ได้ คุณวาเลรี ไบรอัน เบนเนตเป็นพยานว่า
เมื่อไม่นานมานี้ ดิฉันรู้สึกทึ่งกับภาพของเสาแห่งการก่อกำเนิด ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ดาวฤกษ์ในอวกาศลึก ที่ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บขององค์กรนาซา กล้องนี้จับภาพที่น่าทึ่งของฝุ่นและก๊าซที่เป็นเหมือนท่ออุโมงค์ ซึ่งดาวฤกษ์ใหม่กำลังเริ่มก่อกำเนิดขึ้น โยบได้พูดถึงการกระทำอันน่าเหลือเชื่อ และไม่สามารถจินตนาการได้ของพระเจ้า เขาได้ประกาศถึงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ทรงแขวนโลกไว้บนความว่างเปล่า ทรงก่อให้เกิดคลื่นในทะเล ทรงห่อหุ้มน้ำไว้ในเมฆ และทรงทำให้ท้องฟ้าสวยงามด้วยลมหายใจเดียว จากนั้น โยบได้กล่าวคำที่น่าอัศจรรย์ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ขอบเขตเล็กน้อยของพระองค์ เสียงกระซิบที่เราได้ฟังจากพระองค์นั้นเบาเหลือเกิน คิดดูสิ จิตใจของดิฉันไม่สามารถจินตนาการได้ว่า ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เป็นเพียงแค่ขอบเขตนอกสุดของพระราชกิจของพระเจ้า หากสีสันของฤดูใบไม้ร่วง ความงามของหิมะที่ตกมาครั้งแรก และเสาแห่งการก่อกำเนิด เป็นเพียงเสียงกระซิบเบาๆ ที่แสดงว่าพระเจ้าทรงเป็นใคร เราก็ได้รับความรักและความคุ้มครองอย่างมั่นคงจากพระเจ้า ผู้ที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ทุกวันข้าพเจ้าจะฟังเสียงกระซิบจากพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนักดาราศาสตร์ ข้าแต่พระเจ้าพระผู้สร้าง ความกังวลในชีวิตนี้ ได้จำกัดการรับรู้ของข้าพระองค์ทั้งหลาย ว่าพระองค์เป็นผู้ใด ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ช่วยพระสิริที่เหนือกว่าความสามารถ ในการจินตนาการของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ